มิ่งครับมิ่ง เอ้ยเป็นขนาดนักเลย เออ เออ วนเองเลยเลยวะ ไปไปไปเออ ครับผมโอ้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับครั้งที่สองนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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  มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
แล้ว เชือกเป็นยังไงนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย ไปเถอะแม่ แม่ครับไม่อยากขึ้นครับผม ไม่อยากขึ้นครับดูอืออือ อือ เฮ้ยโอ้ยขึ้นแล้วครับอุ้ยขาสั่นเลย ขาชันครับ แม่ครับขาชันเลย แม่ขาผมนะครับแม่ แม่แม่แม่ อือ อือ ครับโอ้ โหนิ่งครับนิ่งคันที่สองนิ่งครับผมเดี๋ยวผมไปอยู่เทิงครับเดี๋ยวบนขอไปอยู่ข้างบนนะครับแป๊บหนึ่งครับผม นะฮะ
ออกไปท่าน
ครับมาดูครับมาดู
ไปโรงพยาบาล
มาดูรอบสองครับมาดูรอบสองเป็นยังไงครับ
แม่น
ดูครับดู คือบ่หัวหน้าคือหันด่าให้จังชัน เวลาชันเยอะครับ ชันเยอะ เออ
เอาเหี่ยวกัน
เออ โอ้ยโอ้ยฉี่แตกเลย อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆโอ้หางดีนี่ไม่เป็นไรครับหางดีไม่มีปัญหาครับ เนี่ยดู อยู่ซื่อลูกอยู่ซื่อไม่ต้องตกใจเป็นว่า บอกแม่เขา ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ โอ้โห โอ้โห เออ เออ หางดีบอกหางดีบอกชิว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  หางดีบอกชิวชิว
ม่วนมาหางดีบอกม่วน
ไปไหนเปล่าออกสายไปไหน เออฮะ
ไปสนิทวันมานี่
ไปดิ
แม่ค่อยๆไปกันขยับไปเรื่อย
นิ่งเลยนิ่งเลยฮะนิ่งเลย เพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ โอ้ยไม่ตื่นตกใจแล้วครับงานนี้ สบายครับสบาย สบายมากเลยครับพ่อครับ ชิวชิว ลาเชื่อตื่นแล้ว ลาตกใจชิวชิว เชื่อตื่นแล้วครับ ตกใจชิวชิวครับผม ดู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  เฮ้ยดูครับดู ชิลมากชิลมาก ชิลมากชิลมาก ชิลมากครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันคือจะเทือนยังจีครับ คุณตาครับหันหน้าไม่ลูกตาเอิญมาเนี่ยคุณตาเอิญหันหน้ามาพี่นะ เออหันหน้ามาพี่ มิ่งมาลูกมามามิ่งมามามามิ่ง เร็วเร็วเออเออเออมาลูกมามานี่เออหันมา น่ะน่ะอยู่สิ มิ่งครับ มิ่งครับมิ่ง ดูเอ้ยเป็นขนาดนักเลย เออ เออหมุนเองเลยเลยวะ ชิวชิวชิวพ่อชิวชิว โอ้ยหมุนไปหมุนมา นั่นนี่ พอบอกบอกต้นไม้มีบ่ ว้าว้า แสดงว่าไปได้ใช่ไหม ไปได้ใช่ไหมโอเคครับไปได้ครับวันที่หนึ่งเจอกันครับหนึ่งเมษายนนะคุณแม่ นะครับผม เราจะไปเข้าประกรรมที่บ้านกันนะครับแม่แม่เด้อ เออ ฝั่งน้ำโม <laughs> น้ำโมบอกชิวชิว พี่มิ่งยึดตั้งใจพี่มิ่ง ชิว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  <laughs> ดูนะดูดูดูเอ้ยอยู่ชิวชิว อย่าตกใจลูกอยู่ชิวชิว หันหน้าหันขวาครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่คือเป็นการปามลูกไม่ให้ตื่นนะฮะ แม่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับ เออดูดูขาดูขา เนี่ยเฮ้ยโอ้ บอกบอกกูเด้ โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เต็มเต็มเลย เก่งไม้ก็เมื่อกี้เต็มเต็มเลยนะ เราฝั่งนี้ดีกว่า เออ อุ้ยว้า ถือก็ดีดิปากแดงปะ แดงเลยน่ะ ไหน ยิงเขียวมึงแตกตรงนั้นนะมันไม่ถึงเขียวดิ
ลงมาท่านเลย
ปากแดงแล้วมึง เออเขียวหนานะมึงนี่มึงเสร็จ เขียวหางเลย
หมอบลงเราว่าท่านมาเมื่อกี้
อุ้ย ไปไหนนี่ไปไหนนี่ ฮะ ไปไหนนี่ โอ้ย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 ป่าเปิ้ลครับป่าเปิ้ลหาอยู่นะครับเด้อ ลาขี่รถกันเขาหนึ่ง ดูแล้วดูดู
หมอบมาท่านหมอบมาท่านเมื่อกี้เป็นเสียหมอบมาท่านมา
ฮะ
เสียหมอบมาท่าน
เพื่อจะไปลงใส่นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ฮะ เออ ครั้งที่สองโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ครับลาตกใจแม่ขี้แตกเลยขี้แตก เออ สาธุครับสาธุสาธุสาธุ ครับผมโอ้นะฮะ ชื่อช้างสามเสียนะ มุดอย่างเดียวเลยมิ่ง ลาตกใจนะเอออยู่ซื้อลูกเออเออ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว แบบ ลงมาท่านดิ ไม่ได้เห็น
หมอบหมอบมาท่านหมอบมาท่าน
เออ
หมอบเมื่อกี้
แม่ครับผม ไม่ได้
ว่า
เปิด ไปนั่นเนี่ยมาเปิ้ลลงไปนั่นเนี่ย เอาเด้อนะอีเด้อมันนี่
ตั้งโยมาแล้วมึง
ไปน้องลงสี่ตัว
นั่งลูกเปิดไว้ด้วย
นั่งลงเข้าไปแม่ เอ้ย เอ้า
งาเข้างาเข้า
โอ้ยเราไม่พ้นเหมือนเดิมนะคุณนี่เนาะ เออ
งานว่าท่านกลัวอะไรครับ
นะเอ้ย เฮ้ยดูนะดูดูดูเฮ้ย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  หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ทางดีวัด
เออหางดีมีความสุขมากเลยเอาเบาครับเบา ข้างหน้าข้างหน้านะ อุ้ยอุ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เออมีความสุขลงนี่บ่ เอออยู่เฉยๆแม่บอกว่าอยู่เฉยๆ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับผมประสบการณ์ครั้งที่สองครับยังตื่นตระหนกเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โอ้โหแล้วพบกัน ดูครับดูดูดูเออ เอ้ย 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 ขึ้นขึ้น ดูครับดูการลงครับ แม่ครับพ่อละละแม่ลาตกใจขาชันมาท่านเจ้าเลย ขาชันมาเช่าเลยครับ ดูดูมุดเลยมุดซ้ายมุดขวาเลยทีนี้เอาเอา ขาชันมาเช่าเลย เฮ้ย เออขาชันมาเช่าเลย ดูดูขาดูขาเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะครับผมพระคุณครับไม่นะครับ เออ ถ้าไม่เก่งมันน้องนโมสิเห็นไหมนโมไม่ตื่นเลยน่ะ นำแม่ขึ้นมาเลย ฮะ เฮาเฮาเฮาดูดึงลูกไว้อย่าพึ่งไปลูกอย่าพาแม่มาท่านแล้วเลย มิ่งอย่าพามิ่ง ครับผมต้องถอยหลังเดียวครับ โอ้โหครับดีลงครับทีต้องต้องถอยนะครับไม่ถอยไม่ได้ฮะ ปกติหางดีนี่จะจะหันหลังแล้วก็ม้วนตัวนะฮะ ทำลูกโดยทำลูกฮะ ไม่ต้องตกใจลูกธรรมดาฮะ ไปไปไปเออ ครับผมโอ้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองโอ้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ